สวัสดีครับน็อตครับอยู่เกม Sword of Convallaria นะครับ คราวนี้จะเป็น mini guide ของตัวละครพามิน่านะครับ พามิน่าเป็นตัวละครที่ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับผมไม่ได้ทำ mini guide ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้คิดจะทำนะ ก็เลยข้ามไปก่อนนะ ก็เลยมาทำซะหน่อยครับ ความจริงผมอยากกดพามิน่ามากนะ นี่เป็นตัวละครตัวนี้ที่ผมอยากกดเลยแต่ว่า นันคูนกับอเล็กเซ่เนี่ยผมแบบโอ้ ไม่เอาอะไม่เอาเด็ดขาดเลย จะให้เอาเสี่ยงกับอเล็กเซ่ผมไม่ยอมไม่เอาอเล็กเซ่คูณบ่อยมากคือผมพูดตรงๆนะผมเบื่อหน้าพี่คนนี้จริงๆนะคือ เป็นตัวละครที่ rerun บ่อยเกินไปแถม rerun ถี่มากอะถ้าผมนับไม่ผิดนะอเล็กเซ่ rerun มา4รอบเลยนะครับ4รอบแล้วอะคือมันเยอะเกินอะคือตัวละคร ขนาดไอ้พวกตัวละครเก่าๆมันยังไม่ rerun เยอะขนาดนี้นะอเล็กเซ่ไม่รู้ไป ติดสินบนอะไรมามาถึงได้ rerun บ่อยขนาดนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเข้าเรื่องเข้ามาที่พาบิน่าก่อนนะ พาบิน่านะครับพาบิน่าเป็นตัวละคร role breaker ครับสีแดงแต่ว่าจุดเด่นของพาบิน่าจะเป็นการแทงครับซึ่งการแทงของพาบิน่าเนี่ยโหดกว่าตัวละคร role defender นะครับโลโลเนี่ยยังสู้พาบิน่าไม่ได้เลยครับ โดยพาบิน่าจะเก่งสุดในการ tank damage กายภาพนะครับคือด้วยความที่ว่า skill ของพาบิน่าเนี่ยจะถูกสร้างมาเพื่อกัน damage กายภาพโดยเฉพาะเลยครับแต่ damage เวทก็กันได้ดีมากพอสมควรครับ เริ่มจาก trait ครับ Unyielding Heroine ผมชอบอันนี้มากเลยชื่อ วีรสตรีที่ไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้ายอะโคตรชอบเลย มันจะตรงกับเนื้อเรื่องพามิน่าแหละครับที่จะยืนหยัดต่อความถูกต้องที่ตัวเองเชื่อมั่นจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ trait อันนี้นะครับจะมี2ท่อนครับท่อนบนจะไม่เปลี่ยนครับแต่ท่อนล่างเปลี่ยนนะท่อนบนจะบอกว่า Defense ของพามิน่าจะเพิ่มขึ้น 15% ต่อจำนวนศัตรู1ตัวในระยะ2ช่องครับโดยสูงสุดที่เพิ่มขึ้นได้คือ 30% ครับ ก็คือมีศัตรูอย่างน้อย2ตัวระยะเนี่ยพามิน่าจะยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนท่อนล่างนะครับพามิน่าเนี่ยจะโจมตีโดยที่ไม่สนใจบล็อกนะครับก็คือไอ้บล็อกลด damage เนี่ยไม่สนใจฮะ แล้วก็จะเอา ไม่ใช่เอาดิต้องบอกว่าเพิ่ม Physical Defense ตัวเอง 10% ครับแล้วก็จะเอา 20% ของ Physical Defense เนี่ยไปบวกพลังโจมตีกายภาพของพามิน่าครับ แล้วพามิน่าจะได้สถานะ Unyielding Heroine ด้วยครับก็คือ เวลาที่โดนโจมตีนะครับจากศัตรูในระยะ2ช่องนะครับพามิน่าเนี่ยจะทำการสวนกลับด้วย damage AOE 90% ครับสวนกลับอันนี้เนี่ยจะเป็น อาณาเขต 3x3 รอบตัวนะครับ ก็คือเหมือนนางเอาหอกปั่นรอบตัวนั่นแหละ แล้วก็จะทำการฟื้นเลือด 45% ด้วยจากไปดูดเลือด 45% นะจาก damage ที่ตัวทำได้ แต่ถ้าเกิดอันนี้เนี่ยทำงานนะครับยิ่งทำงานบ่อยเท่าไหร่นะครับ damage ที่ทำได้จะลดลงเรื่อยๆครับก็ ถ้าทำงานรอบที่2นะครับจะลดลง damage 10% รอบที่3เป็น 20% รอบที่4 30% ครับคือลดลงไปเรื่อยๆนั่นแหละ โดย1ดาวนะครับไออันนี้จะ trigger แค่1ครั้งต่อ1ราวเท่านั้นครับ ก็คือสวนกลับแค่รอบเดียวอะซึ่งจำนวนสวนกลับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตามดาวนั่นเอง เวอร์ชัน5 ดาวนะครับ ท่อนบนไม่เปลี่ยนครับแต่ท่อนล่างจะเปลี่ยนก็คือจะเพิ่ม Physical Defense ให้ตัวเอง 30% ครับ แล้วก็จะเอาพลังป้องกันกายภาพ 30%เนี่ยไปบวกเป็นพลังโจมตีกายภาพครับ ส่วน Unyielding Heroine เนี่ยก็จะ trigger 4 ครั้งแล้ว และทุกครั้งที่ trigger นะครับจะล้าง debuff 1อันของพามิน่าทิ้งไปครับ แล้วก็ฟื้น1 Energy ให้ด้วย ยิ่งสวนกลับก็คือยิ่งล้าง debuff แล้วก็ฟื้น Energy ให้เรื่อยๆครับ พามิน่าเลยเป็นตัวละครที่ต้องดาวเยอะๆหน่อยนะครับ ถึงจะโหดครับ เพราะว่า คือจุดโหดของพามิน่ามันคือไอ้นี่นี่แหละคือการสวนกลับอันนี้ครับ เพราะว่ามันสวนกลับกว้างมาก แล้วก็ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยอยากเจอเลยครับ อย่างน้อยควรจะขึ้นดาวสักหน่อยนะครับ ให้จำนวนสวนกลับประมาณสัก 2-3 รอบกำลังดีเลยฮะ4 รอบนี่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่า บางทีอ่ะสวนกลับแค่2ทีนางก็ปาด <laughs> ตายกันทั้งยกตี้แล้วครับ ไม่ต้องเป็นรอบที่4หรอก โอเค ต่อไป skill ที่มันให้นะครับ ไม่มี skill โจมตีปกติครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโจมตีปกติแหละ หอกจิ้มธรรมดา โอเค skill ที่มันโชว์นะครับ support skill Who Dare to Contend นะทำการแปะสถานะ taunt ใส่ศัตรู1ตัวครับ taunt เนี่ยเป็นสถานะที่ผมแอบจะเรียกว่าดี แอบสงสัยเหมือนกันว่าจะมาทำยังไงในเกม turn-based ที่สามารถเล่นกับคนอื่นได้ครับ ก็เขาดีไซน์อย่างนี้เลยก็คือ taunt เนี่ยใครติดสถานะ taunt ครับจะเพิ่ม speed 100 หน่วยครับ แต่ว่าตัวละครที่ติดสถานะ taunt ครับจะไม่สามารถควบคุมได้ครับ โดยตัวละครพวกนั้นน่ะ พอติด taunt เสร็จนะครับ มันจะเข้าสู่โหมด auto ครับที่จะวิ่งเข้ามาหาพาบิน่าแล้วก็โจมตีปกติทันทีครับ ซึ่งก็ถือว่าดีมากเพราะว่าพาบิน่านะครับมี trait ที่สวนกลับนะครับ เพราะงั้นมันต้องการให้ตัวละครมาตีตัวเองนี่แหละจะได้สวนกลับนั่นเองครับ ก็ skill นี้ก็ทำให้เกิด taunt นะครับ ล่อให้ศัตรูมาตีครับ ซึ่ง skill ไอ้พวกติด taunt เนี่ยน่ากลัวมากในโหมด PVP ครับ ผมเจอมาหลายรอบแหละพาบิน่าเนี่ยเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่อยากเจอในโหมด Clash ที่สุดเลยเพราะว่า ผมไม่อยากเจอหน้านางอะ่ะ <laughs> คือทุกครั้งที่เจอพาบิน่านะครับผมจะคิดแต่โอเค เตรียมรับมือได้เลย ถ้าเจอพาบิน่านะครับ ผมจะเอาตัว damage กายภาพออกไปจากสนามเลยครับเพราะผมไม่อยากจะ ยุ่งกับเจ๊แกครับเจ๊แกถึกเกินนะเอสตาผมอะยังตีพาบิน่าไม่ตายเลยนะพาบิน่า5ดาวไม่ยังถึกอะถึกมาก ถึกจนไม่อยากจะเจอครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดสู้กับพาบิน่าผมจะเอาตัวกายภาพออกไปเลยครับแล้วเอาตัวเวทเข้ามารวมถึงพวก damage piercing อะ แล้วค่อยยิงนางจากระยะไกลครับผมไม่อยากเข้าไปอยู่ในอาณาเขต skill ของนางด้วย โอเคกลับมาต่อฮะ นอกจากแปะ taunt ให้แล้วเนี่ยพามิน่าจะฟื้นเลือด 30% ครับและได้สถานะ parry แล้วก็ damage reduction ด้วย parry นะครับก็คือเวลาที่โดนโจมตี physical นะครับโดยเป็น physical ระยะประชิดนะครับ ตัวละครที่ parry นะครับจะทำการหันหน้าไปหาศัตรูครับก็คือเหมือนเป็น damage เผชิญหน้าจะลด damage ลงครับ แล้วก็จะเอาพลังโจมตีกายภาพ 20% นะครับไปบวกพลังป้องกันกายภาพครับ ซึ่ง trait ของพาบิน่าน่ะมันก็เอาพลังป้องกันไปบวกพลังโจมตีครับก็คือวนกันใช้ได้เลยเนี่ย parry ของพาบิน่าเลยก็จะยิ่งถึกครับ แล้วได้ damage reduction ขั้น 2 ด้วยลด damage ตัวแรก 20% ครับเป็นเวลา2 turn แล้วก็จะ buff defense ขั้น 2 ให้กับตัวละครทุกตัวระยะ 4 ช่องรอบตัวพามิน่าเป็นเวลา2 turn ด้วยครับก็คือเพิ่ม พลังป้องกันทั้ง2ได้ขั้น 2 นั่นแหละอันนี้เป็น defense ขั้น 2 เลยก็คือเพิ่มทั้ง 2 อันเนี่ย และถ้าเกิดศัตรูที่เป็นเป้าหมาย skill นี้นะครับไม่สามารถติด taunt นะครับก็คือไอ้พวกมอนประเภทบอสทั้งหลายหรือพวกมอนหัวหน้ากิกกี้ครับจะมีการสถานะบาวอะไรพวกนี้อยู่ครับ ถ้าเกิดไม่สามารถแปะ taunt นะครับจะติดสถานะพามิน่า challenge แทนครับพามิน่า challenge ก็คือจะทำให้ damage ที่พามิน่าทำได้นะครับเพิ่มขึ้น 30% ครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้จุดอ่อนที่ดีครับ ต่อไป passive นะครับ Indomitable Stance ครับจะลด damage ตัวรับ 15% ครับ และเวลาที่ทำ damage AOE นะครับ จะเอา 15% ของพลังป้องกันทั้ง2ด้านของพามิน่าไปบวกพลังโจมตีกายภาพด้วยครับอันเนี้ย ควรใส่นะเพราะว่า trait ของพามิน่ามันเน้นสวนกลับอยู่แล้วครับเพราะว่าอันเนี้ยควรจะใส่ไปเลยอันนี้ ต่อไป skill หากินของพามิน่าและเป็น skill ที่ผมไม่อยากเจอหน้าสุดแล้วคือไอเนี้ย Onslaught No Fall Can Stand นะ พามิน่าจะเลือกช่องช่องหนึ่งในระยะนะครับ ในไม่ใช่ระยะติดตัวนะเป็น 1 2 3 4 ช่องรอบตัวยกเว้นที่ไประยะประชิดนะครับเป็นช่องว่างๆเสร็จพามิน่าจะ warp เข้าไปในช่องนั้นครับแล้วทำ damage 2ช่องรอบตัวครับใส่ศัตรูทุกตัวในระยะครับ และจะแปะ taunt แล้วก็แปะ Vulnerable ขั้น2ให้ด้วยอันนี้คือ skill แปะ taunt หมู่นะครับอันนี้เป็น skill ที่ผมไม่อยากเจอหน้าสุดนะเพราะว่าพอพามิน่าโดดมานะครับถ้าเกิดโดนเกิน2ตัวครับผมแทบจะปิดรีเลย crash เลยเพราะว่า เสร็จแล้วเจอ taunt ไปเนี่ยเสร็จเลย แล้วเสร็จไอ้ศัตรูฝั่งเรามันก็จะเร่ง speed มาเสร็จแล้วก็มาตีพามิน่าให้พามิน่าสวนกลับตายครับนั่นแหละ และหลังจากที่ใช้ skill นี้นะครับพามิน่าได้สถานะ Onslaught ด้วยครับ Onslaught เนี่ยจะทำให้ damage ตัวเองรับลดลง 30% ครับรวมถึง piercing damage ด้วยอันนี้ดีมากครับ พวกตัวแทงนะครับจะมีปัญหาอย่างนี้ก็คือพอเจอ piercing damage นะครับก็คือเรียกว่าหมดความถึกเลยเพราะว่า ถึงตัวแทงมันจะ buff พลังป้องกันมาเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับถ้าเจอ piercing damage นะครับก็จะเป็นอะไรที่ พลังป้องกันเป็นไม่มีประโยชน์ครับ piercing damage มันทะลุทุกอย่างครับ ซึ่งการที่พามิน่ามีลด piercing damage เนี่ยถือว่าดีมากครับทำให้ถึกขึ้นเยอะเลย แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Onslaught เนี่ยจะทำให้พามิน่าได้สถานะ Resolve ด้วยก็คือกันตายหนึ่งรอบครับ แล้วจะบล็อก damage กัน damage ถึงตายหนึ่งรอบด้วย เรียกว่ากันตายหนึ่งรอบนั่นเองครับ ความจริงมันก็คือความสามารถ Resolve อะไรก็คือเวลาโดนโจมตีถึงตายก็จะเหลือเลือดเหลือหนึ่งเอาไว้ครับ เป็นเวลา2 turn แล้วก็ถ้าเกิดอีกฝั่งไม่สามารถติด taunt ได้นะครับจะติดสถานะพามิน่า challenge แทนครับก็คือเพิ่ม damage ที่พามิน่าทำได้ 30% นะ เป็นเวลา2 turn อันเนี้ยเอามาเลยเป็น skill ป่วนที่ดีมากนอกจากจะเอาไปใช้ใน clan ได้ดีแล้วเนี่ยในโหมด PVE ก็เถื่อนเหมือนกันครับ ต่อไป skill Breakthrough Spear ครับอันนี้เป็น skill เลือกของพามิน่านะครับก็จะมี2อันคือ Endless Force แล้วก็ Invisible ครับ Endless Force นะครับจะทำ damage 3ช่องด้านหน้านะครับโดยทำ damage 50% 3 ครั้ง แล้วก็ทำให้ติดสถานะ Shield Break ด้วย Shield Break เนี่ยผมไม่มั่นใจตัวเลขนะแต่ว่า Shield Break เนี่ยก็คือถ้าเกิดอีกฝ่ายมี shield ครับ Attack จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งนะครับอยู่สถานะ Dying นะครับหรือเลือดต่ำกว่า 30% นะครับการโจมตีของ skill นี้นะครับจะไม่สนใจพลังป้องกันอีกฝ่าย 80% ครับและอีกฝั่งจะไม่สามารถใช้ Resolve ได้ด้วยก็คือไม่สามารถกันตายได้ครับเรียกว่าปิดผนึกกันตายไว้เลยฮะ ส่วน Invisible นะครับ เป็น skill ทิ่มหอกเส้นตรงนะครับ ระยะไกล1คูณ5ช่องครับ damage 110% AOE ครับ แล้วก็จะ knock back อีกฝั่ง 2 ช่องด้วย ก็เป็น skill ที่ดีครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ Upright Spirit ครับ เพิ่มการ heal ให้ตัวเองได้รับ 15%ครับ แล้วก็เวลาที่เริ่ม turn นะครับ จะทำการล้าง debuff 3 debuff ให้ตัวเองทันทีครับ แต่ถ้าเกิดตัวละครตัวนี้ตอนเริ่ม turn ไม่มี debuff นะครับ จะเป็นฟื้นเลือด 20%ให้แทนครับ เป็น reaction ที่ดีมากเลยอันนี้ ฟื้นเลือดได้ทำให้เพิ่มการฟื้นเลือดได้ด้วย แล้วก็ล้าง debuff ให้ตัวเองได้ด้วย ถือว่าดีมากครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี debuff เนี่ยก็ฟื้นเลือดให้ตัวเองได้อีก จัดว่าดี นี่คือพามิน่าครับ ตัวละครแท้งที่ฝันร้ายของตัว damage กายภาพเลยครับ ถ้าเกิดเจอพามิน่าเนี่ยผมไม่เอาตัว damage กายภาพไปตีแน่นอนครับ คือขนาดเอสตาผมเคยลองไปตีก็นั่นแหละ โดนสวนกลับบ้านเก่าเลยครับ คือ damage เอสตามันแรงนะ แต่พามิน่าถึกกว่า ถึกมากอะพามิน่าที่ผมเจอใน Clash ตอนนั้นน่าจะ5ดาวเลยแบบถึกจริงๆอะถึกจนน่ากลัว โอเคครับ ต่อไปอาวุธ อาวุธไม่คูณเนาะ แต่ว่าผมมีอาวุธแหละ อาวุธของพามิน่าผมสุ่มได้แล้วก็รอวันที่นางจะแหกมาหาผมสักทีหนึ่งอะพามิน่าเป็นตัวใช้หอกนะครับ ก็จะมีหอกประจำตัวครับ Army Breaking Spear ครับ โดยความสามารถ 5 ดาวของไอหอกอันนี้นะครับ จะเพิ่ม crit rate กับ Attack 10%ครับ ก่อนที่จะโจมตี ถ้าเกิดระยะทางนะครับ จาก Movement รวมถึง skill Charge และ Teleport นะครับ น้อยกว่า 5 ช่องนะครับ จะเพิ่ม crit damage ให้ตัวเอง 10%ครับ ก็คือถ้าเกิดพามิน่านะครับ พามิน่าเดินน้อยต่ำกว่า 5 ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จหรือเป็น teleport นะครับ ต่ำกว่า 5 ช่องเนี่ย crit damage จะเพิ่มขึ้น 10%ครับ ถ้าเกิดใช้ skill ที่ไม่ใช่ instant skill นะครับ จะทำการ reset skill cooldown แล้วก็จะ re energy ที่ตัวเองไอจาก skill ที่ตัวเองใช้ไปด้วยครับ โดยเอฟเฟกนี้จะมี cooldown 3 turn ก็คือถ้าเกิดใช้ skill ที่ไม่ใช่ skill instant นะครับ พอใช้ skill เสร็จนะครับ จะทำการ reset cooldown ก็คืออย่างเช่น skill ไอ Onslaught อะครับ อันนั้นนะมี cooldown ติดอยู่3 turn ครับ ถ้าเกิดคุณใช้ skill นั้นไปเสร็จนะครับ ไอเนี่ยไอหอกเล่มนี้เนี่ยจะ reset ให้เลย1รอบครับ ก็คือ turn ถัดไปก็สามารถใช้ต่อได้ครับ รวมถึง Energy ที่เสียไปก็จะไม่เสียด้วยมัน refund กลับมาหมดเลยครับ แต่ว่าเอฟเฟกนี้จะติดได้แค่3 1ครั้งต่อ3 turn ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่คุ้ม เรียกว่าคุ้มค่าเลยแหละ เพราะว่าสามารถใช้ skill ซ้ำได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ engraving ที่ใช้ re skill ครับ ถือว่าดีนะอันนี้ ดีมากเลย ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็หอกที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น Double Side Halberd ครับ อันนี้เป็นหอก AOE ครับ เพิ่ม Physical Attack 5%แล้วก็ทุกเป้าหมายที่โจมตีนะครับ จะเพิ่ม damage 8%สูงสุด 24%ครับ ก็คือตีอย่างน้อย 3 เป้าครับ อันนี้น่าจะดีสุดแล้วสำหรับสาย damage ของพามิน่านะครับ อีกอันนึงที่ดีเหมือนกันก็จะเป็น Pendant Halberd ครับ อันนี้เพิ่ม HP 10%แล้วก็เวลาที่จะโดนโจมตี Single Target นะครับ จะเพิ่ม Attack กับ Defense 10%ด้วย ก็ถือว่าดีสำหรับพามิน่าสายป้องกันครับ ส่วน Silent Guard อันนี้เนี่ยครับมัน อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งฮะเวลาที่โจมตีครับ Defense เพิ่มขึ้น 30% ครับซึ่ง trait ของพาบิน่าจะเอา Defense มาบวกเป็นพลังโจมตีกายภาพด้วยครับก็ถือว่าได้ใช้ประโยชน์ครับ แล้วการโจมตีครั้งต่อไปก็จะแรงขึ้น 25% damage ครับ ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละของที่พาบิน่าใช้ได้คุ้มครับ ส่วน Trinket นะครับ Trinket ของพาบิน่าเนี่ยถ้าเกิดผมเลือกได้นะผมจะใส่ เนี้ย Shield of Justice ครับเพิ่ม Attack Defense นะสูงสุด 12% ถ้าเกิดมีโล่กายภาพครับแล้วมันก็เสกโล่กายภาพไปด้วย และพาบิน่าเป็นตัวละครที่แทงกายภาพโหดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ใส่ไปคุ้มเลยฮะ อีกอันนึงที่โอเคคือ Crystal Burst Armor ครับอันนี้ก็ถือว่าใช้คุ้มเหมือนกันนะ มันเพิ่มให้ HP 10%แล้ว Strike Back จะแรงขึ้น 25% ครับซึ่งมันจะตรงกับ trait ของพาบิน่าแหละครับที่สวนกลับนั่นเอง ก็ทำให้สวนกลับแรงขึ้น อีกอันนึงที่โอเคคือ Cooling Powder ครับเอาไว้กันห้ามโดน heal นั่นแหละเพราะว่าพาบิน่านะครับมีการ ต้องมีการ heal ให้ตัวเองครับไม่งั้นตัวเองจะไม่ถึกขนาดนั้นครับคือสาเหตุที่พาบิน่ามันถึกด้วยเนี่ยเพราะว่า damage มันแรงแล้วก็มันดูดเลือดจาก damage นะครับมันเลยถึกมาก ถ้าเกิดติดสถานะห้าม heal เนี่ยก็คือเรียกว่าจะทำให้พาบิน่าถึกน้อยลงไปอีกขั้นนึงเลยครับ อันนี้ก็ถือเป็นการกันตัวเลือกกันที่ดีครับแถมมันเพิ่มการ heal ให้ด้วยนะยิ่ง heal แรงขึ้นไปอีก อีกอันนึงคือ Mystery Guardian นะครับ Mystery Guardian เนี่ยอันนี้เหมาะกับพามิน่าระดับหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนโจมตีจากด้านหน้านะครับ จะได้ Physical Defense เพิ่มขึ้น 25% ครับแล้วจะไม่ติดสถานะลด Defense ด้วย สำหรับพาบิน่านะครับพลังป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะว่ามันจะเอาไปบวกพลังโจมตีรวมถึงใช้เป็นการป้องกันการถึกด้วย ซึ่งเรื่องการโจมตีด้านหน้าไม่ต้องห่วงนะครับพาบิน่ามี skill ที่ทำให้มี parry อยู่แล้วครับสามารถเอาไปเล่นคู่กันได้ฮะ หรือต่อให้ไม่ต้องไปเล่นคู่กันเนี่ยมอนที่ติดสถานะทอนนะครับก็จะเจอ AI ของศัตรู AI ไม่ใช่ AI ต้องบอกว่า AI ของเกมเนี่ยมันก็จะบังคับให้มาตีใกล้ที่สุดแล้วครับคุณสามารถบังคับได้ง่ายๆเลยอันนี้ ถ้าไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมครับใส่ Evergreen Pendant หรือไม่ก็ Disaster Butter ไปครับแต่ว่าของพามิน่าเนี่ยผมเชียร์เป็น Evergreen Pendant นะเพราะว่า พอดูดเลือดอะพามิน่ามีสวนกลับแล้วดูดเลือดไงมันก็จะ trigger อันนี้ได้รัวๆครับ ส่วนไพ่ทารอตนะครับก็ ผมจะใส่ Deal the Magician นะเพราะ skill พามิน่าส่วนใหญ่เป็น AOE ครับสวนกลับก็ AOE เพราะฉะนั้นผมจะใส่ Deal the Magician แหละเพิ่ม damage ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูมากกว่า1ตัวครับ Verdict Justice ก็โอเคเพิ่ม crit rate crit damage ครับหรือจะไปเวแท้งสุดๆเลยก็ได้เหมือนกันครับก็จะมีไพ่อันนี้ Silence of the Hermit อะไรวะSilence of the Hermit ครับลด damage ตัวได้รับ 10% แล้วก็เพิ่มอีก 10% ถ้าเกิดอัพถึง 60 แล้วมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับ รวมถึงอีกอันนึงคือ Temptation of Devil นะครับเวลากำจัดศัตรูหรือมีพวกเราตายนะครับเดสา Devil ครับเพิ่ม Attack กับ Defense 3% สูงสุด 30% ครับก็จะทำให้พามิน่าถึกขึ้นเยอะเลย รวมถึงตีแรงขึ้นด้วยฮะ ส่วน Engraving นะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวแทงด้วยนะครับ เลยทำให้สามารถใช้แวร์บวก Pentacle ได้ครับ ลด damage physical damage 15% ครับ สาเหตุที่เชียร์นี้เพราะว่า คือพาวิน่ามันตัวแทงกายภาพอะนะ ถึงมันจะแทงเวทได้ดีระดับหนึ่งก็เถอะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเพิ่ม defense เยอะมากครับ แต่ว่ายังไงซะดีที่สุดของพาวิน่าจะเป็นเพิ่มเป็นการกัน damage กายภาพทั้งหลายนะครับ ซอสบวกแวร์ก็ดีเหมือนกันครับ อันนี้เนี่ยเวลาที่เดินเสร็จแล้วเพิ่ม attack defense 4% สูงสุด 12% อันนี้ได้ใช้เหมือนกันครับ ถือว่าดีเลยแหละ เพราะว่าใช้เสร็จนะครับ แล้วถ้าเกิดไปใช้ skill ไอ Onslaught ที่เป็น taunt หมู่ครับ ก็คือเดินเสร็จใช่ปะไป taunt ทุกคนแล้ว แล้วก็คือจบแล้วก็ได้ซอสบวกแวร์ทำงานครับ แล้วพอศัตรูมาตีเสร็จก็จะสวนกลับแรงๆไปเลยนั่นแหละ ถือว่าดีครับ อ๋อใช่ผมลืมบอกอันนึงเกี่ยวกับอันนี้ มันจะมี Tarot อันนี้นะครับ ที่ถ้าเกิดเล่นสายเคาน์เตอร์ แต่ว่าอันนี้จริงผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะอันนี้เพราะว่า Direction of the Tower ครับ คือเวลาที่โดนโจมตี เวลาที่โจมตีนอก turn ครับ damage เพิ่มขึ้น 20% ครับ อันนี้เนี่ยสาเหตุที่ไม่เชียร์เพราะว่าไอเนี่ยเป็นไพ่ที่จะทะเลาะกับเรื่องไอผลลัพธ์ของไอ orb พวกนี้สุดเลยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่สามารถสวนกลับและดูดเลือดได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เลเวล60 ที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของมันครับไพ่ทารอตนี้เวลาเลเวล60 แล้วความสามารถเฉพาะตัวมันก็คือจะโจมตีนอก turn เสร็จมันดูดเลือดครับ พามิน่าเป็นตัวละครที่ดูดเลือดได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น orb ของ Direction of the Tower นะครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้นะครับ ก็คือเน้นพลังโจมตีกายภาพ แล้วก็รวมถึงพลังป้องกันทั้งหลายครับ ส่วนเอฟเฟกต์เลเวล60 ไม่ต้องให้มันเปลี่ยนครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงก็คือมันจะชอบเปลี่ยนเนี่ย <laughs> ทีไพ่ที่ตัวเองต้องการเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่คือพามิน่าครับ ปัจจุบันนะครับผมยังให้พามิน่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมไม่อยากเจอหน้าสุดใน Clash ครับ คือมัน <laughs> ถึกเกินจนไม่อยากจะเจอหน้าครับ แล้วก็ในโหมด PVE ผมก็ยังเชื่อนะพามิน่ายังเก่งอยู่นะ มี PVE แถมยังเป็นตัวละครที่ สามารถปล่อย auto ได้ด้วยครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่า skill พามิน่ามันเข้าใจง่ายๆแหละก็คือ เดินไปหาศัตรูให้ศัตรูตีตัวเองแล้วก็ตัวเองก็สวนกลับครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ auto ได้ดีมากครับ เพราะ auto ของเกมนี้เนี่ย <laughs> auto เกมนี้ไม่อยากพูดเลยนะ auto ของเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายๆด้วยก็คือโจมตีตัวละครที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ แล้วก็มันเดินไปไม่สนอะไรเลยนะ <laughs> มันเดินแบบไม่สนอะไรเลยอ่ะ มันก็เดินไปเรื่อยๆฮะ พาเวน่าดีมากเพราะว่า เจ้าตัวมันถึกอยู่แล้วไง ก็คือไม่จำเป็นต้องกลัวครับว่า auto แล้วจะทำให้ตัวละครตัวนี้ตายครับ ศัตรูที่เข้ามาตีจะโดนพาเวน่าสวนกลับตายนั่นแหละ ตัวละครตัวนี้ได้เหมาะกับ auto มาครับ ผมอยากกดตัวนี้นะ แต่ ผมค่อนข้างจะแบบผมภาวนามากเลยนะว่าเวลาที่ตัวนี้ rerun ช่วย rerun กับตัวละครเก่งๆนะครับ แต่มันก็ส่งมากับอเล็กเซ่ซึ่งมัน rerun มา4รอบแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะ rerun อะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ย เพราะงั้นผมเลยไม่กดครับ ก็น่าเสียดายจริงผมอยากกดมากตัวนี้ แถมเล่นในเรื่อง Knight Crimson เลยผมโคตรชอบเจ๊พาบิน่าเลยโคตรเท่เลย แล้วกดมาให้อยู่กับลูกด้วย อ๋อใช่เผื่อไม่รู้พามิน่าเป็นแม่ของนันเกากับเนอร์เกานะครับ ผมชอบมากเลยตอนที่ไนท์คิมสันมาแล้วมันมีกิจกรรมโปรโมทไนท์คิมสันนะครับ <laughs> มันจะมีพามิน่าเข้ามาร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในเมืองเวฟรันนะครับ แล้วก็มาเจอกับลาเวีย และทีมของพามิน่าใช้ชื่อทีมชีสเค้กจนลาเวียแซะไปรอบหนึ่งครับว่าใครว่ามันใช้ทีมชีสใครว่าใช้ตั้งชื่อว่าทีมชีสเค้กเนี่ย คนที่มาตั้งชื่อเนี่ยจะต้องเป็นคนที่นุ่มนิ่มขนาดไหนวะเนี่ยพามิน่าเลยสวนกลับมาเลยครับว่ามันเป็นชื่อที่ลูกสาวฉันตั้งให้เพราะงั้นจะถือว่าเป็นชื่อที่ดีมากเลยนะ <laughs> ลาเวียก็ผงะเลยครับ <laughs> แต่ไปหาเรื่องเจ๊เขา ฮาดีแหละ แต่ว่าไอ้กิจกรรมอันนั้นน่ะมัน <laughs> กิจกรรมหลอกดาวอะครับ คือเนื้อเรื่องในคลิปสามไม่อย่าง dark เลยไอ้นั่นมันสดใสซะเหลือเกิน โอเคครับ นอกเรื่องก็ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็สำหรับ mini guide ของพามิน่านะครับ ตอนนี้ผมยังขาด mini guide อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นไอ้พวกตัวละครตัวเก่าๆที่ผมยังกดไม่ได้ ไอ้พวกกาเซีย ลีโอนายพวกนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือลีล่าที่ผมยังกดที่ผมหาไม่เจอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ